สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปเนาะทุกท่านกันเลยนะครับและแล้วนะครับงวดล่าสุดก็ออกวันจันทร์นะครับซึ่งเป็นจันทร์ที่2นะครับจันทร์แรกก็จะเป็นนะครับในงวดของวันที่17นะครับมกราคมปี65สำหรับในปีนี้นะครับนั่นแหละนะครับผมจะลองย้อนมาจนถึงปี61นะครับ61งวดที่ออกวันจันทร์แรกจันทร์2จันทร์แรกจันทร์2นะครับจันทร์แรกจันทร์ที่2จันทร์แรกจันทร์ที่2แล้วก็จันทร์แรก จันทร์ที่2นะครับ ก็จะเป็นในงวดของวันที่2พฤษภาคม นะครับ ก็ผมก็เลยจะมาดูนะครับในสูตรนี้ซึ่งมีโอกาสนะครับน่าจะมาซึ่งทำแบบนี้นะครับมันน่าจะมีเลขเด่นนะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูกันจะจับคู่กันให้เลยก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเด้อนะครับ ก็ในผลในงวดที่แล้ว นะครับออก ก็จะเป็นออกในที่ใน3 9 5 9 1 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่58นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งเราจะมาดูในปี61นะครับมาดูกัน2ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวก็คือเราจะนำในหลักนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งนี้ก็คืองวดก่อนหน้านะครับก่อนหน้าที่จะมาเป็นวันจันทร์เนาะครับ นี่นะครับก็จันทร์แรกก็จะเป็นวันที่16นะครับ16เมษายนเนาะก็ไปดูงวดก่อนหน้านะครับ เราจะเอา หน่วยบนแล้วก็หลัก10ล่างเนี่ย ก็คือจะจับมาบวกกันนะครับ3บวกกับ8ได้11นะครับเพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น2เนี่ยก็ได้เด่น1เด่น2เนี่ยเห็นไหมครับก็มา อันนี้ก็ทำเหมือนกันเนาะ นี่อันนี้ก็เป็น1กับ2เหมือนกัน3บวกกับ8เป็น11เนาะนี่ก็มาในเด่น2เรามาดูในปี62นี่นะครับในปี62ก็ทำเหมือนกัน8บวกกับ6เป็น14เพิ่มแต้มไปเป็น5นี่ก็มา5นะครับ5บวกกับ2เป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8นะก็มาทั้ง7ทั้ง8เลยเนาะในงวดนี้ เรามาดูในปี63นะครับ ปี63นะครับจันทร์แรกออกตัวนี้เนาะนะครับก็นำ8บวกกับ9ก็จะเป็น7แล้วก็8นะครับอันนี้ก็มา7นั่นแหละนะครับเนาะ แล้วก็ อันเนี้ยงวดเนี้ยที่มันหยุดโควิดเนาะนะครับ ซึ่งมันจันทร์ที่2เนี่ยเป็นวันที่1นะครับ1มิถุนายนเนาะนะครับก็เอางวดก่อนหน้านะครับ งวดก่อนหน้าก็คือเป็นวันที่นะครับเป็นวันที่1เมษายนเนาะเพราะว่าหยุดนะครับหยุดงวดวันที่16เมษายนเนาะ16เมษายนแล้วก็นะครับ2พฤษภา16พฤษภาเนาะแล้วก็มา1นะครับหยุดประมาณ 2-3 งวดเนาะนะ ก็เลยลองใช้ดูนะครับ5บวกกับ2เป็น7เป็น8นี่ ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ ปี64นะ64นะครับจันแรกเนาะหาจันแรกก็เอางวดก่อนหน้านะครับ5บวกกับ1ก็จะได้6เพิ่มแต้มไปเป็น7นะครับ7บน7ล่างเลย มาดูในจันที่2นะครับปี64นำ2บวกกับ1นะครับ ก็ได้3เพิ่มแต้มไปเป็น4เนี่ยนะครับ3มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับปี64นี่มาเหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็มาดูในปีล่าสุดนะครับในปี65ซึ่งจันแรกเนี่ยเป็นวันที่17มกราเนาะนะครับเราก็ต้องไปเอางวดก่อนหน้าก็คือนู่นแหละนะครับวันที่30เดือนธันวาคมปี64นะครับ8บวกกับ3บวกกัน ก็จะได้1นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น2นั่นแหละนะครับเนาะ ก็มาในเด่น2งวดล่าสุดก็แสดงว่าต้องนำ9บวกกับ5ก็จะเป็น4เพิ่มแต้มไปนี่ก็จะเป็น5นะครับ นั่นแหละนะครับเราก็ได้ในตัวเด่นในงวดล่าสุดแล้ว4กับ5นะครับจะเป็นตัวไหนที่มา ซึ่งถ้าดู เอาแบบนี้ถ้าว่าตีมันจะมาในหลักไหนนะครับ ก็ดูเนี่ยดูงวดก่อนหน้าเนี่ย งวดจันทร์แรกเนี่ย มันอยู่ในหลักไหน เนี่ยลองดูในปี64เนี่ย6กับ7มันอยู่ในหลักไหนหลักหน่วย หน่วยหน่วย จันทร์ที่2มันก็ต้องมาหน่วย นะเห็นไหมครับ3ก็มาหน่วย นี่อาจจะมีติด10มาบ้างเนี่ยแต่ก็ยังมาหน่วยเหมือนจันทร์แรก เราดูในปี63นะครับเนี่ย จันทร์แรกเนี่ยนะครับ7กับ8เนาะ7กับ8เนี่ยอันนี้มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะครับอันนี้ก็คงน่าจะจับได้ทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะเพราะว่ามันมาแบบนี้ นี่ก็มาในหน่วยเหมือนกัน ในปี62นะครับ4กับ5 5มาในหลัก10นะครับ7กับ8ก็ต้องมาหลัก10เหมือนกัน นี่ครับก็มาหลัก10เหมือนกันเลย เนี่ยในปีนี้นะครับปี61เนี่ย1กับ2นะครับ ก็2มาในหลัก10จันทร์ที่2ก็ต้อง2มาในหลัก10เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับหลัก10เหมือนกันเลย ก็แสดงว่า1กับ2เนี่ย2ครั้งก่อนเนี่ยมาในหลัก10มาในหลักหน่วยขออภัยหลักหน่วยก็แสดงว่า4กับ5เนี่ย ก็ต้องเป็นในหลักหน่วยไม่บนหรือล่างเนี่ยอันนี้ก็มารอดูกันนะครับซึ่งผมจะมาลองในจับคู่กันนะครับซึ่ง4ได้5แล้วเนาะนะครับเราจะเอาตัวไหนมาจับก็คือเราจะดูในหลักหน่วยหน่วยล่างเป็นหลักนะครับ เนี่ยหน่วยล่างเป็นหลัก สมมติว่าเนี่ยในงวดนี้ ซึ่งหน่วยล่างเป็น9ก็ย้อนไปดูนะครับในงวดก่อนหน้าวันจันทร์เนาะเราต้องดูงวดก่อนหน้าวันจันทร์ก็คือฝั่งนี้ นะครับ ตรงนี้อาจจะยังงงๆหน่อยเนาะแต่ก็ยังไงก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่9ก็ไปดูงวดที่มันมี9เหมือนกันนะครับ9กับ8หรือ7นี่แหละตัวที่มันใกล้เคียงกันกับ9นะครับก็ต้องเป็น8 8แล้วก็0เนาะนะครับ8 9 0น่ะที่มันใกล้เคียงลดเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะดูงวดไหนที่หลักหน่วย มันมี8นี่ครับ เราก็จะเอา นะครับเอาในที่ในนะครับใน2ตัวบนแล้วก็ใน2ตัวล่างนะครับ นี่แหละก็ในงวดนี้4กับ6เนี่ยแล้วก็7กับ7เนี่ย มาจับกันกับในตัวเด่นที่ได้นะครับ3กับ4เนี่ย โอเคนะครับเข้าใจเนาะนะครับเนี่ย มาจับกับตัวเนี้ยก็คือเราจะไปเอาในงวดที่มันหลักหน่วย ล่างเนี่ยเหมือนกันเนี่ย2ตัวบน2ตัวล่างที่มันออกในวันจันทร์เนี่ย4กับ7 8กับ6เนี่ยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับก็มาจับนะครับเนี่ยก็ได้37เนี่ย38อยู่ในงวดนี้ นั่นแหละนะครับเนาะตรงนี้อาจจะยังงงๆหน่อยเนาะนะครับก็ถ้าเป็น6ล่ะ6ก็คือเราก็จะเอาในใกล้เคียงกับ6ก็จะเป็น5แล้วก็7เนาะเนี่ยก็มี5นี่มี5นี่ สมมุติว่าเราได้1กับ2แล้วเนาะดูหน่วยที่มันใกล้เคียงกับเลข6ก็จะมี5ตรงนี้เรามาดูในวันจันทร์ที่มันออกก็จะมี0กับ7แล้วก็9กับ7นะ0 7 9 7ไปดูอีกนะครับที่มันใกล้เคียงกันกับ6ก็จะมี5แล้วก็7เนาะนี่5ตรงนี้นี่ ดูงวดวันจันทร์ที่มันออกก็มี2 9แล้วก็6 0 2 9 6 6 0นี่ ก็นั่นแหละแล้วก็จะนำมาจับกันกับ1กับ2เนี่ย เห็นไหมครับมันก็มี2 9เนี่ย นี่จับไป อาจจะหลายคู่เนาะนะครับอาจจะไป2 2 2 9 2 6นะครับ2 0 2 7นะ2 9เนี่ยก็จะมีประมาณ10คู่นั่นแหละถ้าจับไปนะครับ เนี่ยมันก็มา2 9เนี่ย มันก็เหมือนออกเลขเดิมแหละนะครับเนี่ย2 9ครั้งนี้ก็มา2 9 9 2แค่สลับกัน แล้วถ้าเป็นงวดล่าสุดล่ะก็คือหลักหน่วยเป็น8เนาะ หลักหน่วยเป็น8ก็ไปดูในที่หลักหน่วยที่มันใกล้เคียงกับ8นะครับก็จะเป็น7 8 9เนาะก็จะได้งวดนี้มาด้วย 9ก็เอา2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างมาเนาะก็จะมี3แล้วก็7 8เนาะ แล้วก็จะมีอีกนะครับนี่ที่มันเหมือน8เลยเนี่ย ไม่มี4 6 7เนาะ เพิ่ม4เข้ามาแล้วก็6เข้ามานะครับนี่ ก็จะ หมดแล้วเนาะนะครับที่มันใกล้เคียงกันกับ8นี่ ก็จะมีตัวนี้แหละที่จะมาจับกับ4กับ5นะครับก็จะเป็นถ้าว่า4กับ5เนาะมันเหมือนในงวดนี้มันมาในหลักหน่วยทั้งก่อนจานแรก2มาในหน่วย ก็แสดงว่า4กับ5นี่จับไปในหลักหน่วย ก็จะได้ประมาณ5 10คู่เนาะ จับตรงๆแล้วก็10คู่นะครับก็ลอง นำไปลุ้นดูนะครับตรงๆไม่ต้องกลับไปเลยเนาะนี่กลับให้พร้อมแล้ว ก็หวังว่าจะมาแบบเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น3เนาะ3 4 3 5 4 4 4 5แล้วก็6 4 6 5เลขพศมาอีกแล้วนะครับแล้วก็7 4 7 5แล้วก็8 4 8 5เนี่ย นี่แหละ ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับในงวดล่าสุดยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันนี่แหละสำหรับหวยที่ออกวันจันทร์ยังไงผมว่ามีแน่นอนนะครับ4กับ5เพราะว่าเราจับบวกกันมาแบบนี้ ซึ่ง4กับ5มันก็มานะครับ แต่นะครับบางท่านอาจจะ มันยังเยอะไปนะครับมันยังเยอะไปนะเรามาดูกันซึ่งตรงนี้นะครับจับตาดูดีๆนะครับเนาะอย่ากระพริบตานะครับซึ่งมันก็นะครับเหลือจะเชื่อเนาะว่ามันมาจริงๆนะครับซึ่งเนี่ยเรามาดูในปี61เนี่ย นะครับ ถ้าตัวเด่นนะครับตัวเด่นตรงเนี้ยในจันทร์ที่2เนี่ย นะครับ ถ้าตัวเด่นในจันทร์ที่2เนี่ย มันมาชนกันกับในหลักร้อยหลักสิบ บนเนี่ย ก็คือมันจะมาแน่นอนนะครับ เนี่ยถ้ามันได้เด่น1เด่น2เนี่ยถ้ามันมาชนกันกับในงวดจันทร์แรกเนี่ย นั่นแหละนะครับซึ่ง1กับ2เนี่ยมันก็มา เนี่ยก็คือนะครับมันชน2เนาะแล้วก็ตัด1ไปนะครับจับแค่2นั่นแหละก็มา2เราในปี62นะครับ7กับ8เนี่ยก็มันมาชนกันนะครับ ในที่ในตรงนี้ เนี่ย นี่นะครับขีดนี่ที่มันชนกันนี่ก็คือมันจะมา2นี่7 8นี่ ถ้ามันมาชนกันกับในหลัก10บนแล้วก็นะครับร้อยนี่หลักร้อยนี่ เนี่ยก็คือชน7ก็แสดงว่าเราจะเลือกเอา7เราไม่เอา8นี่ก็มา7นะก็ยังมีติด8มาด้วยนะเห็นไหมครับ วันนี้ 78มันไม่มีนะครับวันนี้อาจจะเลือกยากๆหน่อยเนาะ แล้วก็มาในปี64นี่34เห็นไหมครับ34นี่มาชนกันในที่3ในจันแรกนี่ที่มันออก นะเห็นไหมครับก็มี3เนี่ยก็ตัด4ออกไปก็เหลือ3จะมาแค่3นะครับส่วนในปีล่าสุดเนี่ย ซึ่งใน4กับ5เนี่ย ก็บังเอิญว่ามันชนกันพอดี ในหลักร้อยกับหลัก10บน ชนกันในที่5ก็แสดงว่าในงวดนี้ ชุดนี้น่าจะมีโอกาสมากว่าในเด่น4แต่ก็ไม่แน่นะครับ4อาจจะมาแล้วก็ได้เนาะซึ่งไม่มาในหลายๆงวดแต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบ5ในตรงเนี้ยก็นำไปรูด5แล้วกันเนาะ5มันจะได้กับเลขไหนก็ลองนำมาจับกันนี่แหละเนาะ ก็บังเอิญไหมครับเนาะเนี่ย เอา งวดที่เราคำนวณได้เนี่ยจากฝั่งเนี้ยจาก9กับ5เนี่ยบวกกันเนี่ย ถ้ามันชนกันกับในหลักร้อยกับหลัก10บนเนี่ยในจานแรกเนี่ยก็คือนั่นแหละตัวนั้นแหละมันจะมา เนี่ยอันนี้3กับ4เนี่ย ในปี64เนี่ยก็ยังมาเลย ชนกันในที่3เนาะ เนี่ย แล้วก็ตัด4ออกไปจับมาแต่3น่ะมาบนมาล่างเลยนะครับเนี่ย7กับ6เนี่ย มันชนกันที่7แล้วก็ตัด8ออกไปเนี่ยเห็นไหมครับ7ก็มานะครับเหมือนกันเหมือนเดิม1กับ2เนี่ยชนกันในที่2เนี่ยก็ตามนั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับกันทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็ลองนำไป ดูนะครับลองแคปหน้าจอกันไปเนาะสำหรับในเลขดับ บนนะครับ ดับบนแล้วก็ดับล่างเนาะดับ10นี่งวดที่แล้วลงงวดแรกก็ผ่านทุกสูตรเลยเนาะนะครับงวดนี้ก็ให้9 7 9นะครับ หน่วยก็เป็น0 8 9เนาะส่วนในดับ10นี่ก็จะเป็น0 8 1 6 7เนาะ ดับหน่วยก็จะเป็น1 0 9 0 1เนาะก็ดับนะครับเลขดับไม่แน่นะครับมันอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้เนาะไม่มีอะไรแน่นอนแต่สถิติมันก็ผ่านมาหลายๆงวดแล้วเนาะเนี่ยโดยเฉพาะในหลัก10เนี่ย ทั้งสูตรที่1สูตรที่2เนี่ยผ่านมาหลายๆงวดนะครับเนาะถ้าจะหลุดนี่ก็คือในหลักหน่วยเนาะสูตรที่2 3 4 5เนี่ยชอบจะหลุดนะครับมักหลุดแต่หลังๆนี้ ผ่านมา2งวดติดแล้วเนาะนะครับเนี่ยหลัก10ก็น่าจะหลุดในสูตรที่2นี่แหละ ส่วนในดับบนนี่หน่วยบนนี่สูตรแรกเนี่ย0เนี่ยงวดที่แล้วให้2เนี่ยก็คือ114 115งวดแล้วเนาะยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ อ่ะนะครับไม่แน่เลขดับอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับชมนะครับหวยออกวันจันทร์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ